สวัสดีครับวันนี้พวกช่องพี่วาไรตี้นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนนะครับไปทำการค้นหาสลิปนะครับ เมื่อเราใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน KMA นะครับซึ่งเป็น Internet Banking ของทางกรุงศรีนะครับ แล้วเมื่อเราโอนเงินไปแล้วเราเกิดปัญหาคือระบบไม่ทำการบันทึกสลิปให้นะครับ เราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับ จะไปรับชมนะครับ รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับเราทำธุรกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินนะครับ การจ่ายเงินหรือว่ากรณีว่าเราจ่ายบิลต่างๆนะครับ แล้วระบบไม่ทำการบันทึกให้นะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับ ก็ไม่เจอกรณีว่า memory ของตัวเครื่องหรือความจำตัวเครื่องนะครับ เกิดการเต็มนะครับ เราก็ควรจะไปเช็คก่อนนะครับ ว่ามันเต็มหรือไม่นะครับ และอย่างที่2นะครับ ก็อาจจะเกิดจากการที่เราจะไม่เปิดการตั้งค่าต่างๆ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันของตัว KMA นะครับ และประการสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งผมก็จะพาเพื่อนนะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะแก้ไขและเปิดการตั้งค่าต่างๆ ตัวเครื่องยังไงนะครับ ตามเข้าไปดูเลยครับ กดเข้าไปที่แอป KMA เลยนะครับ หลังนั้นก็รอนะครับสักครู่นะครับ เราก็เข้าสู่ระบบนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อใส่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอลักษณะคือหมายเลขบัญชีของเรานะครับ ผม หลังจากนั้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปดูวิธีการค้นหาสลิปก่อนนะครับ ที่เราได้ทำรายการนะครับ เราจะต้องมาตรงคอลัมน์ตรงนี้นะครับ อันนี้ข้างบนไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ เรามาตรงนี้เลยประวัติการทำรายการนะครับ กดตรงนี้เลย เมื่อกดเสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าแอปธนาคารของกรุงศรีเนี่ยเขาจะทำการแยกรายละเอียดไว้เลยนะครับ ว่าจะเป็นรายการกับอะไรนะครับ ซึ่งหากเป็นรายการโอนเงินเราก็ต้องเป็นเลือกเป็นรายการโอนเงินนะครับ สลิปการโอนเงินก็จะอยู่ในนี้ แต่ถ้าหากเป็นรายการจ่ายบิลก็จะอยู่ในนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาลองตัวอย่างเป็นรายการโอนเงินแล้วกันนะครับ เพราะเราจะค่อนข้างใช้กันบ่อยกัน กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยครับรายการโอนเงินของผมเต็มไปหมดเลย เราก็มาค้นหาตรงนี้ครับ โดยเราก็ทำการ แตะเลือกนะครับ ผมว่าจะเอารายการไหนนะครับ ก็คือรายการที่เราต้องการนั่นเอง เมื่อเข้าไปครับ เราก็จะเจออย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นรายการโอนเงินนะครับ เราก็ทำการแคปหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปอ้างอิงนะครับ ว่าเราได้ทำการโอนเงินนะครับ ก็จะบอกวันนะครับ เวลากี่โมงนะครับ ผม แล้วก็โอนไปไหนชื่อผู้รับเป็นใครนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างในการค้นหานะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ คราวนี้เราก็มาดูอีกขั้นตอนหนึ่งครับ กรณีว่า memory มันไม่เต็มนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ย คือเรายังไม่เปิดแอปพลิเคชันนะครับทำให้ว่าสลิปเนี่ยของ KMA เนี่ยไม่สามารถบันทึกสลิปลงตัวเครื่องได้นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาลงด้านล่างเลยนะครับ ที่เขียนว่าหน้าหลักบัญชีส่วนตัวแจ้งเตือนมาตรงคำว่าการตั้งค่าครับ กดคำว่าตั้งค่าครับ เมื่อกดตั้งค่านะครับ เราก็มาตรง เลื่อนลงมานะครับ เราตรงนี้นะครับ ตรงตั้งค่าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงเขียนว่าจัดการแจ้งเตือนนะครับ ครับ เมื่อถึงหน้าจอตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจัดการแจ้งเตือนเนี่ยเขาก็ จะมีรายละเอียดการเข้าสู่ KMA การทำธุรกรรม การตั้งค่าแอปอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะไม่ได้เขียนบอกว่าเป็นการบันทึกสลิปหรืออะไรนะครับ แต่ว่า ตัวที่สำคัญนะครับที่ทำให้ไม่บันทึกสลิปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ การตั้งค่าแอปนะครับ ถ้าหากอันนี้คือผมเปิดหมดเนาะจะเป็นสีเขียวนะครับ จริงๆหน้าจอตรงนี้ต้องเปิดทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่ระบบการทำธุรกรรม การตั้งค่าแอปอะไรประมาณนี้ ถ้ามันปิดอยู่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องตั้งค่าอย่างนี้นะครับ ครับ และหลังจากนั้นครับก็ลองโอนเงินดูนะครับว่า เมื่อทำธุรกรรมผ่าน KMA แล้วเนี่ยเขาได้ทำการบันทึกสลิปให้แล้วหรือยังนะครับ ครับ แล้วถ้าเผื่อหากว่ายังไม่บันทึกสลิปนะครับ และหน่วยความจำตัวเครื่องไม่ได้เต็มนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาตั้งค่าที่ตัวเครื่องนะครับ ก็ออกจากตรงนี้ไปเลย ครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ กรณีว่าเราตั้งค่าในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วระบบเนี่ยก็ไม่สามารถทำการบันทึกสลิปอัตโนมัติให้ได้นะครับ แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนว่าไม่สามารถบันทึกใบเสร็จลงอัลบั้มได้นะครับ ถ้าหากเป็นกรณีนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ อันนี้เราต้องเข้าไปตั้งค่าในเครื่องโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับแอปนะครับ ขั้นตอนนะครับ วิธีเข้าไปแก้ไขนะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องมา ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเป็น iPhone เนาะของ Android ก็เหมือนกันนะครับ ก็มาตรงการตั้งค่านะครับ กดเข้ามาเลย เมื่อกดเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็สไลด์นะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับแอปพลิเคชัน KMA ตรงนี้นะครับ ผมเจอแล้วเนาะกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆต้องตั้งค่าตรงคำว่ารูปภาพตรงนี้นะครับ ดูด้วยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ เลือกไม่มีนะครับ ระบบก็จะสามารถลงการทำการบันทึกสลิปลงใน เครื่องได้นะครับ ผมก็จะแจ้งเหมือนที่ ตามตัวอย่างที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ ผมเราต้องมาเรื่องตรงนี้นะครับ ว่ารูปภาพทั้งหมดนะครับ ครับ พอหลังจากเพื่อนๆทำการเซตตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็ลองทำธุรกรรมการโอนเงินดูนะครับ ว่าระบบจะทำการบันทึกให้หรือไม่นะครับผม ครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ